นิวเมนมาแฟงเลิกเล่นเกมก่อนได้ไหมซื้อผ้า นิวอยากกินขนม นิวไม่อยากกินรสนี้นิวเปลี่ยนใจแล้วนิวอยากกินก๋วยเตี๋ยว นิวอยากกินนมเปรี้ยว โอ้แฟงกินแล้วว่ะ
ของนิวนี่ของแฟง
บ้าเอ้ยมันรู้ทันเราทุกอย่างได้ไงวะ
เขาเอาของมาแล้วให้เขาแกะเลยปะ
อืมได้แกะให้นิวเลยนิวเจ็บนิ้วอ่ะ
ได้ครับ
แฟง แกะของนิวทำไมอ่ะนิวอยากแกะเองโหนิวอุตส่าห์ไว้รวมแกะทีเดียวอ่ะ ได้ แกะให้นิวเลยนิวเจ็บนิ้วอ่ะ ไอ้แฟง มึงเป็นบ้าหรือเปล่าวะอัดเสียงนิวทำไมอ่ะ นิวเจ็บนิ้วนิวใช้กรรไกรตัดเองได้เลียนแบบนิวทำไม
ฮัลโหลครับ อ๋อพัสดุที่สั่งมาส่งแล้วใช่ไหมครับอ๋อได้ครับ
รู้ทันอีกแล้ว แฟง
รู้ไหมวันนี้วันอะไร รู้ดิวันนี้มันวาเลนไทน์ไง
รู้ทันอีกแล้ว
ไป ไปเดินห้างกันดีกว่า นิว ถึงแล้ว
โอ้ยแฟงนิวปวดท้องอ่ะเรากลับบ้านกันดีกว่า
แฟรงค์รู้แล้วว่านิวต้องปวดท้องอ่ะ แฟรงค์เลยยังไม่ได้ไปไหนเลย ไปขึ้นบ้านกัน
ออกไปเลยนะออกไป
อะไรเนี่ยนิว
ก็นิวฝันอะว่าแฟรงค์ทำตัวไม่ดีใส่
แฟรงค์อัดเสียงขอโทษไปละ ผมแฟรงค์ต้องขอกราบประทานอภัยเป็นอย่างสูงที่ทำให้คุณนิวโกรธในฝัน แล้วผมทำอะไรอะในฝันอะ
add ไลน์แฟนเก่า
อ๋อ อ่ะ ผมสาบานว่า ผมจะไม่ add ไลน์แฟนเก่าในฝันอีกแล้ว พอใจยัง
ขอสักทีเถอะ ออกไปเลยออก